สวัสดีครับ สวัสดีกราบงามๆเพื่อนๆทุกคนนะครับที่เข้ามาดูช่อง AJ แอนกับโจ๊กนะครับ ในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมานี้เนี่ยเราได้ลองทำการแต่งเพลงด้วยใจตัวของ AI ที่อยู่ในโปรแกรมออนไลน์ของเราเนี่ยนะฮะหรือว่าในเว็บเบราว์เซอร์ของเราเนี่ยทำมาเป็นเพลงนะฮะเราลองทำให้น้องช่องของคุณยงให้ไปแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมเพลงก็ติดหูมาเลยนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนก็ถามว่าวิธีการทำจะได้ทำอย่างใดนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปด้วยกันเลยนะครับแต่ว่า keyword ที่เราจะเอามาทำนะครับผมเพลงในวันนี้จะต้องใช้ภาษาไทยนะฮะประมาณสัก 200 อักขระนะฮะแล้วก็วันนี้ก็เป็นแห่งวันหนึ่งนะครับที่เราทำการขึ้นไปทำเวที live streaming นะฮะแล้วก็มี สมาชิกช่องเราที่แต่งเพราะว่าแต่งกลให้ช่องนะครับในตอนที่เราทำรันเวย์นะนี่เป็นกำเป็นกรเนาะนะฮะแล้วเราจะเอากำกรเนี่ยมาลองใส่ในตัว AI ที่แต่งเป็นเพลงเนี่ยนะครับผมว่าจะมีเสียงเพลงจะได้นะครับผมและเราก็สามารถเอาเสียงเพลงนี้ไปประกอบในการใช้งานของเราได้ตัวนะครับสามารถจะเอาไปทำเป็น backing track หลังช่องเราได้เป็นเพลงประจำช่องเราได้หรือว่าแต่งเพลงสนุกสนานยามเพราะว่าฮือเปื่อนในวาระต่างๆได้ตัวนะครับเช่นวันเกิดวันจบการศึกษานะฮะหรือว่าแต่งกับญาติผู้ใหญ่ตัวนะครับแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าการทำ แบบนี้เนี่ยทำดนตรีในครั้งนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกำหนดเนื้อร้องเองได้นะครับส่วนหนึ่งจะเป็น AI ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็จะเป็นที่เฮาส่วนหนึ่งนะครับและในรันเวย์ตะกี้นะครับเพื่อนขอแอบดูก่อนนะครับผมก็จะมีอ้ายนะฮะไทยแลนด์นะครับผมเปิ้ลเกาะแต่งกรนะครับมาเปิ้ลว่าหยิกแกมหยอกกับเรานะฮะตรงนี้นะก็คือว่าจะมีคำพูดครับแอนตำแตงด้วยแรงแขนนะฮะตอนนี้ไอ้โจ๊กได้แกะมาเรียบร้อยแล้วนะผมแกะเป็นกำมาอู้มาเรียบร้อยแล้วตรงนี้นะฮะคำกรจากที่ไทยแลนด์นะต้องบอกว่าแอนตำแตงด้วยแรงแขนจกสุดแสนน่ารักเกินคำขานทั้งสองร่วมทำครัวจิตเบิกบานสุขหนุกหนานที่มาชมนะเดี๋ยวเราลองเอา keyword เนี่ยที่ไอ้ไทยแลนด์แต่งให้เราเนี่ยมาทำเป็นเพลง backing track นะครับผม ลองดูนะครับเดี๋ยวขอก๊อปตรงนี้ก่อนนะครับเพื่อนๆก๊อปตัวคนนี้เข้าไปนะผมแล้วเรียกโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เข้ามานะฮะเพื่อนๆอาจจะเป็น Firefox อาจจะเป็น IE หรือว่าจะเป็นตัวของGoogle Chrome ก็ได้นะฮะแล้วก็พิมพ์ที่ URL ตรงนี้นะครับผมเพื่อนๆ URL นะผมพิมพ์ไปเลยครับ www. เนี่ยโทษ www.suno.com นะฮะเพื่อนๆนะขออนุญาตออกเสียงว่า Suno กันแล้วนะฮะเอาโอเคเสร็จแล้วก็ไปจ้า นะเพื่อนๆ มานะฮะหน้าตาของเว็บก็จะมีเป็นประมาณแบบนี้นะฮะเพื่อนๆนะก็จะมีตัวอย่างของเพื่อนที่เอามา showcase กันนะฮะหรือว่าเทรนของเพลงนะฮะเดี๋ยวเราลองมาแต่งดูนะครับผมเพื่อนๆดูแล้วว่าเพลงที่ได้มาจะเป็นอย่างไรนะครับต่อไปนะครับผมมาที่ create นะเพื่อนๆมาที่ create นะครับผมกดที่ create ปุ๊บนะครับผม เว็บนี้จะต้องบอกก่อนเลยนะครับผมว่าเราจะมีอยู่ 50 เครดิตต่อวันนะเพื่อนๆนี่ผม 50 เครดิตนี่ก็คือสามารถ ใจ๊มาแต่งเพลงในตรงเนี้ยได้ห้าครั้งนะฮะ ทีนี้เฮาก็จะทำอย่างใดนะฮะ เฮาก็ต้องเริ่มโดยการพิมพ์ที่คำว่า song description นี้ก่อนเลยนะครับผม แล้วเราอยากจะได้แนวเพลงเป็นแบบใดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นว่าเฮาอยากจะได้เป็นเพลงแนว POP Dance ฮะ เฮาต้องพิมพ์ POP Dance เข้าไปนะเพื่อนๆ POP DANCE นะฮะ POP Dance แล้วก็ใส่ลูกน้ำยุงลายเข้าไปนะเพื่อนๆ ลูกน้ำยุงลาย มีไหนเอ่ย นี่นะฮะ ลูกน้ำนะฮะ แล้วก็เอาคีย์เวิร์ดของอ้ายไทยแลนด์ใส่เข้าไปนะครับผม แอนตำแตง ด้วยแรงแขน โจ๊กสุดแสน น่ารักเกินคำขาน ทั้งสองร่วมทำครัว จิตเบิกบาน สุขหนุกหนาน ทุกที่ที่มาชม ทุกทีที่มาชม เสร็จเรียบร้อยนะฮะ นะครับผม แต่ว่าเปิ้นกำหนดเฮาตั้ง 200 ก่อนนะฮะ 200 อักขระนะฮะ แต่เฮาใจ๊ไปแค่ 112 ก็บ่เป็นหยังนะฮะ อันนี้คือหยิบคำกลอนของอ้ายไทยแลนด์มาฮะ จากนั้นกด Create เข้าไป โชะเด แบบนี้นะฮะ รอสักครู่ ตอนนี้ก็จะเริ่มประมวลผลนะฮะเพื่อนๆ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ นะเพื่อนๆ รับรองว่าฮาแน่นอนนะครับ เสียงเพลงที่ออกมาจากของโปรแกรม Suno นะฮะ เป็นเว็บแต่งเพลงออนไลน์นะเพื่อนๆ นะ โดยระบบ AI นะเพื่อนๆ รอกันสักกำนะ มาแล้วหนึ่งเพลงเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเพลงต่อไปก็จะตามมานะฮะเพื่อนๆ ใจเย็นๆ นะฮะ รอประมวลผลกันแป๊บนึงนะครับ มีหน้าปกอันสวยงามเฮาเรียบร้อยแล้วผม ตอนนี้นะผม ชื่อเพลงว่าแอนตำแตงนะเพื่อน โอ้โห ชื่อเพลงที่สุดยอดเลย แล้วเราจะฟังเสียงมันได้อย่างใดนะฮะ เดี๋ยวต้องขออนุญาตนะฮะ โอ้ บ่ได้เปิดลำโพงไว้นะฮะ เอา ประมาณนี้นะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นเนื้อเพลงนะฮะ แอนตำแตงด้วยแรงแขน โจ๊กแสนน่ารักเกินคำขานนะฮะ โอ้โห อยากจะให้เพื่อนๆ ได้รับชมร่วมกันนะฮะ โอ้ นะครับ โอ้โห อยากให้เพื่อนๆ ฟังด้วยกัน มันจะมีเสียงประมาณนี้ ประมาณนี้นะฮะ โอเคนะผม เดี๋ยวเนื้อเพลงเป็นอย่างใดละ เดี๋ยวเฮาอัพเป็นเพลงหื้อเพื่อนๆ ฟังกันแล้วกันครับ แต่ตอนนี้มันมีแต่หูฟัง เครื่องเฮามันบ่มีลำโพงนะครับเพื่อน เอา เดี๋ยวก็มาดูฟังเพลงกันท้ายคลิปนะครับผม อย่างใดแล้วเพื่อนๆ ลองแต่งมาเรียบร้อยแล้ว เป็นใดก็บอกกันตวยนะครับ แล้วเพื่อนๆ อาจจะมีเพลงประจำช่องที่ติดหูเลยนะครับเพื่อนๆ เอาไว้เจอกันในรันเวย์หน้านะครับผม รันเวย์นี้ก็ฟังเพลงไปสนุกๆ ไปก่อนเลยนะครับ ไป
แอนตำแตง ด้วยแรงแขน โจ๊กสุดแสนน่ารักเกินคำขาน ทั้งสองร่วมทำครัวจิตเบิกบาน สุดหนุกหนานทุกทีที่มาชม หัวเราะเสียงบันเทิงไม่มีเบื่อ ทั้งแข้งเขียวข นมหวานไม่เคยขม เวลาเย็นร่วมกันจิบชา ทุกคนยิ้มอบอุ่นในใจล้นสม แอนตำแตงบนโต๊ะที่คลุกคลี โจ๊กสุดแสนน่ารักและสุขใจ ไม่เคยเหงาเพราะมีเธออยู่ใกล้ ทุกวันใหม่ซาบซ่ามาทักทาย ในห้องครัวมีควันหอมฟุ้งไป สูตรรอยมีมวยปล้ำอย่างสุขใจ ข้าวผัดผักอร่อยและดีต่อใจ รักร่วมทำเพลินใจไม่นายนี้ เสียงหัวใจ ตูมตามเราจะมา ฟังละมุนทุกคำหนักแน่นดี ร่วมมือกัน ทุกจานที่เราลงมือสิ่งดีๆเกิดขึ้นทุกที่ที่เราทำ แอนตำแตงบนโต๊ะที่คลุกคลี โจ๊กสุดแสนน่ารักและสุขใจ ไม่เคยเหงาเพราะมีเธออยู่ใกล้ ทุกวันใหม่ซาบซ่ามาทักทาย หัวเราะเสียงดังตรงไม่มีเบื่อ เท่าแข็งเขียวขนมหวานไม่เคยขม ไม่ลาเย็นร่วมกันจิบชาอุ่น ทุกคนยิ้มอบอุ่นในใจล้นสม แอนตำแตงบนโต๊ะที่คลุกคลี โจ๊กสุดแสนน่ารักและสุขใจ ไม่เคยเหงาเพราะมีเธออยู่ใกล้ ทุกวันใหม่ซาบซ่ามาทักทาย แอนตำแตงด้วยแขนแทนทั้งสองร่วมทำครัวช่วยลา จิตเบิกบานสุดหนุกหนานโจ๊กสุดแสนน่ารักเกินคำขาน ชาวครัวต่างคือผ้าที่เต็มไปด้วยรอยล้าเปื้อนใจ โอ้ กระจายแสงจังหวะพุ่งไป ปลายนิ้วสวรรค์เหนื่อยแต่ไม่คลาย ทุกทีที่มาชมเห็นแล้วหาหัวเราะคนคอด แต่งกระจัดกระจายแตกปวดร้าวแอนกับโจ๊กจันทราสงสาย ไม่มีคำใดยืนเป็นคำกล่าว ความรุนหันพลันขาดใจหวัง รักแมลงร้ายจนบัง สุดเบี้ยวแต่เรายิ้มฝัน รวมแรงเราขึ้นคือวังสลายเป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางความวุ่นวายเดินเข้ามาเยียวยา รักกันเหน็ดเหนื่อยก็พร้อมยอม ทุกทีที่มาชมเห็นแล้วหาหัวเราะคนคอดแตงกระจัดกระจายแตกปวดร้าวแอนกับโจ๊กจันทราสงสาย ไม่มีคำใด ยืนเป็นคำกล่าว ความหุนหันพลันขาดใจหวัง รักแมลงร้ายจนวังสุดเบี้ยวแต่เรายังฝันรวมแรงเราขึ้นคืนวังสลายเป็นหนึ่งเดียว ท่ามกลางความวุ่นวายเดินเข้ามาเยียวยารักกันเหน็ดเหนื่อยก็พร้อมยอม Oh, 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 oh.